เอาขอโอกาส นั่งให้สบาย พับเพียบแล้วก็เอามือกบไว้ตรงนี้ก็ได้5 นาที วันนี้ ตามประเพณีโบราณอาจารย์เขาบอกว่าสิ้นเดือน 4แล้วก็สิ้นปีเลย และพรุ่งนี้ขึ้น1 ค่ำเดือน 5ขึ้นปีใหม่โบราณเขาแหละ แต่ก็ไม่มีใครยอมรับเราจัดงานก็ไป31 ธันวาแล้วก็1 มกรา เพราะนั้นเราสืบสานวัฒนธรรมวันนี้ขึ้นปีส่งท้ายปีเก่าแบบโบราณ แล้วก็ขึ้นปีใหม่พรุ่งนี้ จะเก่าหรือจะใหม่มันก็อยู่กับคนคนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าสภาวะธรรมนี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าจะประมวลสั้นๆว่าเราแก่กันมาปีหนึ่งแล้ว ถ้า50ก็เป็น51ถ้า51ก็เป็น62เอ้ย52ถ้าเป็น990ก็ยี่แม่สำอางนั่นแหละ ครองมาหลายรัฐบาลแล้วเปลี่ยนไม่ได้ ตาพจน์ก็ไม่ได้อีกจะเปลี่ยนรัฐบาลถ้าคน <laughs> ปลดแม่สำอาง <laughs> บริหารงานมานานแล้วก็หาใครไม่ได้ ก็ต้องประคับประคอง คุณป้อมไปเรื่อยๆอย่างนี้จนกว่าตายกันไปข้างหนึ่งแหละ และความจำที่ก็เสื่อมสิ้นสลายไปไม่ได้ไปไหนแล้วตกทอดกับที่เราเนี่ยแถวหน้า 3-4 คนยาวไปทั้งโยมสมบัติไปโน่นนะ ตะพดตะพัดก็เหมือนกันหมดเป็นสมบัติที่จะต้องรับมาจากแม่สำอาง ฉันก็รับเหมือนกันพระทั้งหมดรับหมด เป็นธรรมชาติที่ถ่ายโอนกันมาอย่างนี้ตลอด แต่จะปฏิเสธแคนเซิลว่าไม่รับไม่ได้ยายก็ต้องรับอีก นั่งพิงเสาก็ต้องรับอีก ความจำเสื่อมรูปังนิจจังวาอนิจจังวา พระพุทธเจ้าถามแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิตนะมฤคทายวันมาเป็นยังไงล่ะอัญญาโกณฑัญญะวัปปะพัทยะมหานามะอัสสชิรูปนี้เที่ยงไหม พระภิกษุปัญจวัคคีย์ตอบว่า รูปนี้ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะพันเตนั่นแหละไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยหนึ่งแล้ว สองเวทนา ยายคิดว่านั่งพิงเสาแล้วจะสบายเดี๋ยวพลิกขาไปทางนั้นฉันก็นึกว่าท่านี้จะสบายเดี๋ยวฉันก็พลิกมาท่านี้ ดูแลมันนั่นเริ่มแล้วเห็นไหมปวดเข่าปวดขาแล้วเห็นไหมต้องดูแลมันมันไม่เคยตามใจเราเลย หลวงตาองค์หนึ่งอยู่ทางภาคอีสานหลวงตาแพรเยื่อไม้เอามาพูด หลวงตานี่ก็อยู่บนกุฏิและแกปิดประตูห้องแต่กุญแจไม่กุญกลอนไม่ได้ใส่ และแกก็พูดกับตัวแกว่าเรานี่รักเขา เขานี่ไม่เคยรักเราเลย เราเฝ้าทนุถนอมเขาทุกอย่างรองเท้าก็ซื้อมาให้นาฬิกาก็ซื้อมาให้แหวนก็ซื้อมาให้สร้อยคอก็ซื้อมาให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไอ้หาลากซื้อมาให้หมด มันอยากได้ซื้อให้มันหมด แต่มันไม่เคยตามใจเรามันหลวงตาแกพูดอย่างนั้นมัคคทายกญาติโยมล้อมกุฏิหลวงตา หลวงตาแพรเยื่อไม้นี่ไม่ได้โกหกหรอกอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสฝั่งธนบุรีคลองสานสะพานพุทธฝั่งโน้นนะเพราะนั้นแกมรณภาพแล้วแกเล่าเอาไว้แล้วก็พันเอกพิเศษอ่อนบุญญพันธ์สองคนเนี่ยเป็นนักศาสนาแล้วก็เสถียรโพธินันทะอีกคนอีกท่านหนึ่งเป็นนักศาสนาที่มีความรู้ เรารักเขาเขาไม่เคยรักเราเลยเราเฝ้าทนุถนอมเขาเขาไม่เคยตามใจเราเลย ชาวบ้านนำโดยคณะมัคคทายกขึ้นกุฏิหลวงตา เอาเปิดประตูไปหลวงตานั่งอยู่คนเดียวกรรมฐานอยู่คนเดียว มัคคทายกก็ถามว่าหลวงตาเมื่อกี้พูดกับใครล่ะ อาตมานี่พูดกับตัวเองหลวงตานี่ก็บ้าแล้วสิก็คิดว่าน่าจะบ้าแล้วแหละพอพูดกับตัวเองว่าเรารักเขา เขาไม่เคยรักเราเลย เราทนุถนอมช่วงหน้าร้อนนี่อาบน้ำ เริ่มจะซื้อแอร์กันมาติดห้องกันแล้วฉันก็มีแอร์แล้วนะนอนนะต้องเปิดแอร์อย่างน้อย24ความเย็น24ชุ่มฉ่ำผ้ากอดอกนอนมัน หาความมาช่วยมันแต่มันเคยตามใจไหมขาทางซ้ายชา นวดหมอนี่20 กว่าหมอแล้ว ธนบุรีหนึ่งล่าสุด 13,000 ยาหาเหวอะไรก็ลดไขมันน้ำตาลหาอะไรก็ไม่รู้นี่ 13,000 นี่ฝั่งนี้เมื่อกี้โยมนั่นก็ให้ยามาขวดหนึ่ง นี่พอได้ดมได้โยมนดโยมภรรยาอยู่ทั้งวัดแม่ไกไหนโน่นละให้ยามาเพราะนั้นมันไม่มีใครสองแล้ว ไม่มีใครตามใจฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ สิ้นปีแล้วเราเรียนรู้ที่นี่แม่สำอางนี่อย่าโกรธกันนะ เรารักกันชอบกันก็ว่ากันเรื่อยแหละ เขาจะลืมแล้วไง90แล้วนั่นจะลืมแล้วแต่นี่หาคนไม่ได้ แล้วปีหน้าก็ไม่รู้จะหาใครนั่งนี่ใคร มีบ้างก็ไม่ว่างกันนะที่เขาว่างตาพดก็เหลือเกินไอคุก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 อยู่นั่นแหละไอ้ตาหวังนี่เขาก็ไม่มาแล้วก็โกรธฉันก็ไม่มาอีกแล้วแหละก็หายต่อมตั้งโควิด -19 นะสมภารปากอย่างนี้ใครมันจะมานี่ที่มานี่ทนกันทั้งนั้นเลย คนนั้นตากมลนะ <laughs> เจริญพรเขาบอกก็ไปวิ่งออกกำลังกายได้บุญกว่า เราบอกโยมพาก็เดินกรรมฐานที่ช่วงว่างๆฉันไปเดินคนเดียวก็ได้แล้วจะเป็นผู้นำอะไรได้อะ ผู้นำเนี่ยต้องอย่างเนี้ยช่วยกันประคับประคองคนที่รู้มาแล้วก็บอกให้คนอื่นรู้แม่สำอางลืม แม่สำอางไม่ผิด เพราะว่า90ไง ถ้าแม่สำอางเท่ากับโยมเนี่ยผิดฉันก็จะว่าอีกฉันเองก็ผิดเหมือนกันให้ศีล8ข้อให้ผิดเลย ให้ไม่ถูกนึกไม่ออกวันนั้นไปอีก1 นาทีไปที่สวดมนต์ที่วัดพิกุลทอง เจ้าคณะกรุงเทพมหานครส่งตาลปัตรมาเอาสมเด็จพระโคนอนสักเค พอสักเคไปสัก2 บท สติอะไรไม่รู้มันดับวูบลืมสักเค ขึ้นไม่ถูกอยัมปทันตาก็ขึ้นไม่ถูกทั้งว่ามาตั้งแต่บวชพรรษาแรกนู่นนะตอนนี้44 พรรษา 2516 บวชมาถึงวันนี้44 พรรษา44 ปี อยู่บ้านเพียง20 ปีเท่านั้นเป็นหนุ่มๆแบบไอ้คนเนี้ยเที่ยวตลอดแบบคน20 ปีนอกนั้นยังก็มาเนี่ยมาอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วพามันลืมนี่ถามตัวเองว่าเฮ้ยวัดโคนอนสมภารหาลากนี่ มึงแก่แล้วนะเนี่ยตอนนั้น60 67เองที่วัดนู่นนะนี่68 ปีเดียว ความเสื่อมความจำอะไรมันทุกอย่างมันเสื่อมสิ้นสลาย เราจะไปโทษใครตะพดนะ โทษใครไม่ได้ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ทำใจเอาไว้แม่สำอางเดี๋ยวกินข้าวมันจะใส่เสื้อชั้นในคอกระเช้าใส่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ลืมเลยเดินโคลงเคลงโคลงเคลงเอาฉันแว่นตาเนี่ยใส่ไว้ที่หัว ไอ้หาลากหาแว่นตาในห้องน้ำหาไม่เจอพอมือคลำเอากูเนี่ยโง่จริงๆอยู่บนหัวนี่แหละเพราะนั้นฝากเอาไว้สั้นๆนี่ลูกสาวนั่นโยมกาญจนานี่เขานั่งกรรมฐานดี เขาตื่นรู้ก็ไม่มีเวลามากนะองค์ท่าน ตั้งแต่แม่เขาตายนี่ก็จะมาวัดทุกวันพระ8 ค่ำเจริญสติวันนี้ให้โอวาทกล่าวสัมโมทนียกถาแค่นี้พอสั้นๆว่า ชีวิตของเรานั้นหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ฉะนั้นสิ้นปี 2563 แล้วก็จะมาขึ้น เดือน 4แรมแล้วพรุ่งนี้เดือน 5ขึ้นแบบโบราณแต่ว่าเก่าๆใหม่ๆยังอยู่นะเราไปนับปฏิทินก็31 ธันวานี่โบราณเขาไว้เราก็ช่วยกันประคับประคองบางวัดก็ทำบุญวันเดียวทำวันนี้ เราเนี่ยเริ่มเมื่อวานแล้วก็วันนี้พรุ่งนี้ไม่เอาแล้วจะได้ไปบิณฑบาตโยมจะได้ไม่ต้องมากันเยอะๆประคับประคองมันก็เรียกว่า New Normal กันให้ได้ห่างๆกันสักนิดไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่าจังหวัดนนท์ยังไม่ขึ้นยังไม่ประกาศแต่ประกาศที่ปทุมธานีมีอยู่1 คน เพราะนั้นบ้านเรายังไม่มีมันช่วยกันประคับประคองว่าบ้านเรายังไม่มีฝั่งบางกรวยฝั่งโน้นยังไม่มีโยม ยิ้มยิ้มนะว่าจะมีที่ไหน แววๆไม่มีแววๆอยู่เหมือนกันแต่เขาเอาตัวไปแล้วไปกักตัวไว้14 วันเพราะนั้นฝากกันประคับประคองจะได้ไม่ปิดวัดโยมก็จะได้ทำมาหากินได้จะได้ตลาดพระราม 5ก็ขายของได้ตลาดสวนผัก31ก็ขายของได้เพราะนั้นประคับประคองน่าดีใจกับผู้ว่ากำลังจะกลับสมุทรสาครแล้วนั่นคือผู้ว่านะ ถ้าเป็นอย่างเจ้าวาดในหาลากตายแล้วอยู่โรงพยาบาลบางกรวย14 วันก็ตายแล้วแต่ผู้ว่านครผู้ว่าสมุทรสาครอยู่ห้องเดียวกันและหมอคนที่รักษา พ่อของเราในหลวง พ่อรักษาผู้ว่า อะไรไม่รู้ที่สมุทรสาครอีกอาทิตย์2 อาทิตย์ก็กลับบ้านได้ถ้าอย่างเราตาพจน์ มีโอกาสนะ เพราะเราต้องอยู่โรงพยาบาลบางกรวย แล้วก็ไปนั่งเกล้าแล้วก็วนเวียนกลับมาที่เมนนั่นแหละฉันว่าเอาแค่นี้พอจับรับพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ทุกท่านโชคดี